ละครสั้นเรื่อง เปิดร้านก๋วยเตี๋ยว ตามคำขอ ไปรับชมกันเลยค่ะ เราเพิ่งมาทำให้วันศุกร์นะคะ เพราะว่าวันพฤหัสเราลงอีกคลิปหนึ่งนั่นเองนะ เราไม่พลาดที่จะทำให้ค่ะปะเราไปดูกันเลย ก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ นี่พี่แม็กเกอร์ ฉันตื่นเต้นนะ เนี่ย เราอะจะได้ไปทำก๋วยเตี๋ยวสักที ที่เราบอกกับพี่เขาน่ะว่า จะไปทำก๋วยเตี๋ยวอะในวันนั้นน่ะ เราก็อยากไปทำแล้วตื่นเต้น นั่นสิอยากไปทำแล้วเหมือนกันปะปะปะแต่งตัวพร้อม กระเป๋าพร้อม หัวใจพร้อม ลุย เอ้า ร้านเดิมหายไปไหนเนี่ย ร้านอยู่ไหนนะจำไม่ได้แล้วเนี่ย เดี๋ยวต้องโทรตามพี่เขาก่อน พี่เขาชื่อพี่อะไรนะจำไม่ได้อะพี่ใบเตยใบตองนี่แหละอะไรสักอย่าง นี่ไงเจอแล้ว อ่าสวัสดีค่ะ พี่แต่ใช่ไหมคะ ใช่จ้ะ อันนี้จะมา อ๋อ จะมาไอ้นั่นเหรอจ๊ะ จะมาสมัครงานเหรอจ๊ะ ใช่ใช่ค่ะ ย้ำนะจ๊ะว่าอร่อยทุกเมนู ค่ะ รู้แล้วค่ะ เอาไม่ไม่ อ่ะเดี๋ยวฉันขอแนะนำเมนูก่อนนะ เมนูของเราก็จะเป็นตามหน้าร้านเลยก๋วยเตี๋ยวแห้งก๋วยเตี๋ยวน้ำก๋วยเตี๋ยว ข้นก๋วยเตี๋ยวทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็น มีเนื้อวัวเนื้อหมูเนื้อไก่เนื้อสัตว์เนื้อเนื้อคนก็มีนะจ๊ะล้อเล่นจ้ะ มีถั่วงอกรับใส่ถั่วงอกได้นะจ๊ะบอกเลยว่าอร่อยเด็ดเผ็ดมันนะจ๊ะแล้วก็มีแถมไข่ต้มได้นะจ๊ะแล้วก็มี สาหร่ายแถมอีกจ้า อ่ะเดี๋ยวลองชิมก่อนไหมก่อนที่จะมาขายนะ บอกเลยว่าแซ่บ อีหลีนะคะ นี่เดี๋ยวฉันจะสอนวิธีทำซุปนะทำซุปก๋วยเตี๋ยว อย่างแรกก็เอาไม้กวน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 ให้เรียบร้อยนะจ๊ะให้แบบ มันเข้ากันแล้วก็ใส่เส้นที่ลูกค้าต้องการลงไปเลยแล้วก็ใส่ผัก แล้วจนกว่าจะได้ยินเสียงติ้งตอง แล้วก็ค่อยเอามาสัดใส่จานนะจ๊ะ เข้าใจไหมจ๊ะ เข้าใจค่ะ แล้ววันละกี่บาทเหรอคะ โอ้ยไม่ต้องถามเลยจ้ะวันละ ยี่สิบบาทอะล้อเล่น <laughs> วันละสองร้อยบาทจ้า คนเข้าเพียบ บอกเลย จริงเหรอคะ จริงจ้า ปะปะปะ อ่ะปะอ่ะมานั่ง อ่ะเดี๋ยวฉันบอก ที่ที่นั่งของสำหรับลูกค้านะ บอกเลยว่าที่นั่ง ราคาไม่เหมือนกันนะจ๊ะ อันนี้เป็นห้อยขาต่องแต่งต่องแต่งนะจ๊ะ ราคา ชามละ หกสิบบาทนะจ๊ะ ส่วนนั่งตรงนี้ราคายี่สิบบาทนะ อุ้ยไม่สิ แบบที่นั่งนะจ๊ะจ่ายที่นั่งประมาณ ตรงนี้นะจ๊ะหกสิบบาท ที่นั่งตรงนี้ยี่สิบบาท ตรงนี้สี่สิบบาทนะจ๊ะจ่ายค่าที่นั่งด้วยแล้ว จะมีที่จอดรถนะจ๊ะ โอเค อันนี้ไม่คิดนะจ๊ะ คิดเป็นที่นั่งแทน แล้วก็ตรงนี้ก็บัตรคิวนะจ๊ะ อ่า เข้าใจแล้วนะจ๊ะ เหมือนหนูจะตัวเล็กเกินไป เดี๋ยวพี่เอาเก้าอี้เสริมมาให้นะจ๊ะ ขึ้นไปยืนได้เลยจ้ะ เดี๋ยวฉันจะไปละ ปะปะไปไหนเหรอคะ ไปเที่ยวสิจ๊ะเฮ้ยเฮ้ย ไปทำงานจะไปทำงานไปดูโรงงาน อ๋อ ค่ะ ไปก่อนนะจ๊ะ ดูแลร้านดีๆนะจ๊ะ เอาไงอ่ะ อ่าเดี๋ยวฉันเป็นคนทำพี่เป็นคนคิดแล้วกันนะ โอเค โอเค เฮ้ย นี่ฉันเอาไอ้นี่มาให้ละ ไอ้เก้าอี้อ่ะ เธอทำพอเธอกวนนะ พอเธอกวนไม้อ่ะไม่ใช่กวน กวนเท้า หิวโว้ย หิวโว้ย อยากรู้ชะมัดเลยว่าร้านข้าวแกง เปิดอยู่ไหมเนี่ย หิวหิว อ้าว ร้านข้าวแกงไม่เปิดแล้วเหรอ แล้วไอ้สองคนนั้นไปขายที่ไหนอีกวันนี้วันวัน วันวันไม่อยู่บ้านเลยอ่ะ เดี๋ยวดูนะ เฮ้ย วันวันไม่อยู่บงอยู่บ้าน ปล่อยแมวอยู่คนเดียวอีก สองคนนี้นี่อะไรก็ไม่รู้ น่าจะไปเปิดร้านอาหารอีกแล้วแน่เลยอ่ะ วันวันไปแต่ไหนก็ไม่รู้บนอาจจะไป สนามเด็กเล่นบ้าง ไปขายบ้างโอ้ย เด็กสองคนนี้ปิดเทอมแล้วเอาใหญ่เลยนะ ฮ่านี่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือเปิดใหม่งั้นเหรอ <laughs> ไอเด็กสองคนนี้มันมาทำอีกแล้วเหรอวะ <laughs> เฮ้ย อ้าวอ้าว สวัสดี โมเดลแม็กเกิดพวกเธอมาทำอีกแล้วเหรอ ใช่ครับมาทำไม พี่ล่ะมาทำไม โอ้ย ฉันก็มาซื้อก๋วยเตี๋ยวไงเราฉันหิว เอาไม่ ไม่บริหาร ลานกลางเต็นท์แล้วเหรอครับไม่บริหารไอ้พวกน้ำตกแล้วเหรอครับ เออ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  ไม่บริหารสวนสนุกแล้วเหรอครับเนี่ย อืม ฉันแค่มาซื้อเฉยๆไหมล่ะฉันจะได้มีแรงทำงานไงอย่าให้รู้นะครับว่าคุณอู้งานอะ เว้ยมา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 ซื้อโอ้ยอะไรเนี่ยอะไรของเธอไม่รู้เรื่องเลย แล้วรับอะไรดีล่ะคะ อืมเอาเป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำข้นใส่ไข่ต้มแล้วกันนะ ได้ค่ะ จ่ายที่นั่งท่าที่นั่งมาก่อนครับ กี่บาทอะ ไอตรงข้างหลังผมเนี่ยสี่สิบบาทตรงโต๊ะไม้ตรงนั้นยี่สิบบาทส่วนที่นั่งห้อยขาหกสิบบาท อ๋อฉันจะนั่งห้อยขาเอาไปหกสิบครับขอบคุณครับ ว้าวอุ้ยขาฉันสั้นเกินฉันห้อยไม่ได้เอาเงินคืนมา ไม่ครับไม่ไม่คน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 ใส่ไข่ต้มลงไป ชึบ ใส่สาหร่ายลงไปด้วยละกัน น้ำข้นน้ำข้นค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 นเรียบร้อยพี่บรรจุใส่จานเลยโอเคเอาก๋วยเตี๋ยวมาเสิร์ฟแล้วครับ นี่ครับชุบชุบ ทานให้อร่อยนะครับ เออโอเค มาละมาละ ชุบ วางถาดไว้ตรงนี้แหละ อืมไอเด็กสองคนนี้มันจะทำได้เรื่องปะวะ ไหนจะเป็นละ ร้าน ข้าวแกงเนี่ยมันจะทำได้เรื่องไหมเนี่ยโอ้ย ก็โอเคนะแต่ไม่อร่อยเท่าร้านป้าติ๋ม ป้าติ๋มไหนอีกวะ มันให้น้อยเกินไหมเนี่ยโอ้ยไข่ต้มก็ให้แค่สองลูกเอ้ยลูกเดียวนี่หว่า แย่ว่ะให้ ให้ท็อปน้อยด้วยโอ้ยแย่แย่แย่ แต่ก็อร่อยดี กี่บาทครับเนี่ยดูตามตรงนั้นเลยครับก๋วยเตี๋ยวน้ำข้น ธรรมดาอพิเศษสามสิบครับ อ่ะสามสิบรวม รวมค่านั่งก็เป็นเก้าสิบแล้ว โอ้ยก๋วยเตี๋ยวนี่ อ่ะเอาไปครับ ขอบคุณครับ เฮ้ย จำใจต้องจ่ายเนาะฉันเนี่ย หิวโว้ยหิวมาจากไหนก็ไม่รู้ฉันเนี่ยหิวหิวหิวโว้ย ซูชิก็ปิดราเมงก็ปิด นี่ฉันเลือกอะไรได้บ้างวะ คาเฟ่เชอร์รี่เหรอโอ้ย เอาก็เข้าไม่ได้อีกเฮ้ย ปะปะปะ หิวเว้ยนี่มันเที่ยงแล้วหิว เฮ้ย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  หน้าตำรวจต้องอึบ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 ไป หิวโว้ยอยากกินก๋วยเตี๋ยวชะมัดเลยร้านข้าวแกงเปิดหรือยังวะ เฮ้ยหิวอ่ะหิว ก๋วยเตี๋ยวเรือฟ้า เฮ้ยเมื่อกี้ฉันเสียงออกสาวจังเลยอ่ะ เฮ้ย เออ เกือก นี่ไงร้านก๋วยเตี๋ยวหิว ฉันต้องได้กิน สวัสดีหิวเร็วๆครับ เร็วๆเออละละรับอะไรดีคะ เอาอะไรก็ได้มาเหอะเฮ้ย ต้องจ่ายที่นั่งก่อนเถอะเฮ้ยเรื่องเยอะไปกี่บาทก็ไปนั่นนี่มันแบงค์พันเออไปเถอะโอ้ยหิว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 เอารวมข้าวก๋วยเตี๋ยวเลยรีบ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 นะ สามนาทีถ้าถ้าถ้าไม่เสร็จภายในสามนาทีต่อยหน้าเฮ้ยเมื่อก่อนวันที่แล้วเมื่อวันที่แล้วก็เจอนักเลงอันนี้เจอนักมวยอีกเหรอเนี่ยเฮ้ยชีวิตนะโมเดลแม็กเกอร์ เอาอะไรก็ได้ถ้างั้นใส่เผ็ดๆเลย ใส่เข้าไปน้อยๆชึบ ฮ่าฮ่าพี่บรรจุใส่จานเลยโอเค ชุบชุบชุบพุบ มาแล้วครับเออรีบวาง ลองชิมดูครับน่าจะอร่อยเด็ดถูกใจคุณแน่ หิวหิว เผ็ด เผ็ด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 เออเผ็ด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 โอ้เผ็ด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  เอาลงไปทำไมครับเนี่ย เผ็ดสิท่า เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆชอบกันไหมเอ่ยถ้าใครชอบนะคะก็อย่าลืมกด ไลค์กด subscribe ให้เราด้วยนะคะ ถือใครไม่ชอบก็กดไว้ก่อนนะคะทำบุญทำทานนะบ๊ายบายค่ะจุ๊บ เอาอยากได้เรื่องอะไรสามารถขอเรามาได้เลยนะคะ จะพร้อมพยายามทำให้ทุกคนเลยค่ะ